ตลาดเลยซื้อขิงก็หมดตลาดเลยอ่ะ
นี่ก็เบื่อตัวเอง
ไอ้นิกกี้โม
เบื่อเนี่ย
ซื้อขิงก็หมดตลาดเลยอ่ะ
เบื่อ
โอ้โห
อยากจะเปลี่ยนกีฬาเล่นแล้วเนี่ยเล่นอันนี้โอ้เนี่ยถึงได้ลมอีก
ช่วยด้วย ไง
หมากรุกมันดีเกินไป
นี่ไม่คิดเลยเหรอเนี่ย
เดินอย่างนี้ต้องคิดเหรอ
โอ้โห
นี่ต้องคิดเหรอเดินแบบเนี้ย จะเดินเรือมเหสีแล้วเนี่ย
นี่ข่าวมันเช้ามึงโดนไหมวะดุ๊กดิ๊ก
ใครให้ผมเปล่าเขาแฮกมาเปล่า เอาไงดีพี่เอก
เดินเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโห
เฮ้ยว่าแล้ว เรียกผมนิก AI
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
สะพังแพ้ <laughs> อ้าวเขาพลาดแล้วพี่เอกเขาพลาดแล้วพี่เอกเห็นยัง
อ่า โชว์เลย
พลาดแล้วนะ
โชว์เลย
อะไร
จะฝังสูงเหรอพี่นิก
ขำ
ฝังไปทำไม
มันกลัวอย่ากลัวเข้ามาอย่ากลัว
เอาไงดีวะ ไปเลย บุกเข้าไป เล่นกับโอริโอไม่ต้องอะไรหรอกบุกเข้าไปเดี๋ยวแพ้เอง
มันจะดีเหรอ
อ้าวหมายืนกันเยอะนักขอต่อตวง หมด โคนเขาก็เตี้ยกว่าเรา อ้าวให้เบี้ยฟรีแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้มีมนต์สะกดนี่เอง
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
เราต่อเขาไม่ต่อเราก็กินด้วยดิ
โอ้โห มีมนต์สะกดด้วย
อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร กิน
กินดิ
ถอยมาดิ
โอ้โห
เนี่ยสบายแล้วพี่เอก
ใช้มนต์สะกดด้วยอ่ะ
ไม่เหลือไม่เหลือ
เฮ้ย
ไม่เหลือ
ไม่ใช้
อย่าโกงเหรอวะ
ไม่ใช้แต้มพลังเสียงช่วย้นี่เอง
โอ ย แย่ว่ะคนเรา
บางทีหมากรุกเราก็ไม่อยากจะไปทำร้ายเขาเยอะ
มากี่เม็ดเลย
เขาหวังจะมาไล่เขาจะตีลุกสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็ดีใจแล้ว เขาหวังแค่นั้นแหละเออขอลุกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเกมไม่ได้ลุกเขาจะอายคน
ขยับมาแล้ว
โอ้ยเขาลุกทำไม เนี่ยพี่
เออให้ลุกให้ก็ลุกไปที
นิดก็ ศัตรูเราตลอด
ไปดิ ใส่เข้าไปดิ แล้วเดี๋ยวจะลืมเอาเบี้ยกลับบ้านไปด้วยนะ
อะไรวะบ่นอะไรวะ
เฮ้ยมันหมากนู้นหมากถอยวะถอยดุกดิกเนี่ย
ใส่เข้าอีกดิ หั่นเข้าไป โอ้โห center นี่แม่งขาวล้วนเนี่ย วันนี้นายกลัวขนาดนี้เหรอดิกกี้ เฮ้ยใจดีวะ
โอ้เหลือเป็นก้อนเหมือนกันนะหน้าตัดสองเว้ย <laughs> สงสัยจะโดนแบบสองวะ ไม่โดนนะ
ไม่รู้หรอกม้ามาควงไว้เอาควงกันไว้มันเข้าไม่ได้หรอกมันจะ
อ๋อถอยได้เหรอ
ใช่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 ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ปั่นเม็ดเข้ามา แม่งมาสองลำแน่เลยพี่เห็น
ถึงมากเราไม่อ่อนแต่เราก็ซ้อนเรือเป็นนะ โอริโอยังขาดความเข้าใจ
เม็ดมาก็ปวดหัวเหมือนกันนะน่ะ
น่ะเห็นไหมพี่เขามองขาดหมดอ่ะ
เม็ดขึ้นก็ปวดหัวเหมือนกัน
เฮ้ย
เออจะขึ้นแน่เลย
เฮ้ย
ไอ้ผ่านเม็ดมันกระดิกแล้วน่ะ
เฮ้ยตัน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 
กันดิ
มันบอกเตรียมมันจะสตาร์ทแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงวะ
แล้วเรามานี่
กดเลยพี่
มานี่ มันกดมานี่ เดี๋ยวนะวันนี้มันกดใช่ไหม แหมมันเขียวเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ มานี่
ไอ้แต้มผมเมื่อกี้ถ้ากินไม่กินนะผมน่าจะเสียเปรียบ ถ้ากินไม่เอาโคนตัดสองใช่ไหม
แล้ว นี่ทำอะไรครับ
น่าจะดีกว่าเนาะ
มันต้องเปิดเม็ดก่อน
เออเพราะว่าเบี้ยตอนนั้นมันยังขึ้นไปได้เนาะ พอกินไปตัดสอง เสียมันเสียหมด ถูกเบี้ยมันขาดอยู่ นะเราต้องงกไว้ก่อน
ได้หมดไปดูใส่ซอสยังสวยเลย
เฮ้ยเห็นไหม
มัน
โอ้
ไอ้เมื่อกี้กดไปใหม่ก็ยังสวยอยู่เลยนะ
สวยแต่มันช้าเรือมันออกช้าส่วนก็เลยยกขึ้นมาใหม่
กดไปใหม่ไม่รู้เขาไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะเนี่ย เห็นป่ะ
หมดแล้วขาวตัวกระจาย
โอ้กดไปใหม่ยังสวยเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเอา
กระจายอะไร
แล้วก็เอานี่ไปที่คู่กัน
น่ะเห็นไหม
ช่องนี้
เอาม้ามาผูก
ยังสวยเลย
เอาเรือมากด
โอ้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ มาแล้วเหมือนเมื่อกี้เลยเว้ย
เออ
เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
ขาวกระจายหมดแล้ว
เมื่อกี้เลย
มาดิมาดิเข้ามา
อะไรจะทีต่อทีนี่หมากรุกอะไรเนี่ย
อะไรอะไรกับทีอะไร
มาดิ ก็มาดิ
ลุกกับขุนขึ้นไปกินเบี้ยเลยใช่ไหม ขึ้นนี่เลยขึ้นไปกินเบี้ยเลย
ไม่รู้เลยไงครับ ไอ้มือพันนี้ ไอ้เรียกสามตัว
ลุกนี่ ลุกนี่เลยลุกนี่เอาขุนขึ้นไปกินเบี้ยสองตัวนี่เลย
นี่
<laughs> เออ
เข้าไป ลุกเข้าไป
ทำไมวะ
เอามาดิ
ลุกทำไมวะ
แล้วทำไมเหรอ
ลุกทำไมวะ
ก็มาดิ ให้มันไวๆหน่อย ไม่เอาจริงเหรอกูล้อเล่น
นี่ไง
ลุกโย
แล้วคนเด็ก เรื่องของมึง มึงลุกก็เรื่องของมึงกูหนีก่อนดีกว่า เฮ้ยใครเอาอะไรไปอุดปากไอ้มันบอกว่าทำไมมันดูเงียบๆอยู่
กิน
กินเบี้ยตัวเองพี่นิกลุก
เฮ้ย กินเบี้ยตัวเองด้วยเหรอ
ไอ้นี่นะผมแรงมากเลยแล้วมันกินโปรตาม
มันเป็นแต้มของภพผมเคยเห็นภพทำมาก่อน
อย่าล้มนะลูก
อะไรล้มไม่ล้มหรอก
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยมันเงียบว่ะ จะดีจะชั่วกูก็ติดโอนะเว้ย
ทำแต้มงี้ยุ่นเลย ยุ่นไหม
ไม่หรอกมันผมกินสองแล้ว เนี่ยก็คิดอยู่ว่ากินสองแต่เขาหงายได้ไงเขาหงายไง
ผมกินสองแล้ว
เอกจะไปเล่นมันกำลังสับสนกับในชีวิตอยู่
เรือแต่เรือสองลำดีอยู่พี่เสียดาย
ไม่หรอกกินสองแล้ว
ไม่เรือสองลำดีอยู่
ดูท่าไอ้ตัวนี้หงายก็ตายอยู่ดีเนี่ย
ไปพูดอย่างนี้มันไม่ใช่
มันไม่มีตัวไปบุกเขานะพี่
เดี๋ยวดูเองเดี๋ยวค่อยดูเรือก็คือเรือ
กับเราเก็บไว้
เรือก็คือเรือ
ไป
ต่อดิ
เฮ้ย เนี่ยแต้มโหดมากเลยแต้มต่อเรือเนี่ย
โอ้โหนี่แหละ แต้มของโอริโอเขาไหนเรือกับเม็ด
แต้มต่อเรือเนี่ยแต้มเขาโหดมากเลย
ชนะกับเสมออยู่ในมือเราอยู่แล้วกิม
แต้มต่อเรือเนี่ยแต้มเขาโหดมากเลย
แต่เบี้ยมันเยอะว่ะ
พี่นิกเก่งเบี้ย จำได้
ขำป่ะ เฮ้ยนี่แทงว่าตายไปเลยว่ะ
โอ้สามตัวนั้นผูกกัน
อ้าวผูกกันเดี๋ยวเราขุนร้อยเข้าไป
มี นี่ตัวเดียว
เรียบร้อยตายหมด สงะแดกเลยครับ ต้องเยียนต้องมากี่เม็ดแล้ว
เหมอ
เหม่อวะ
ก็แพ้ก็ได้นะ
อืม อืม
นะ เหนื่อยเว้ยอย่างนี้เว้ยเหนื่อยเว้ยเป็นรองวะ
ไปไหน
อะไรนะครับ
ไปไหน
ใส่เข้าไป
ไหน
เอาเสมอ
เสมอดิจะเก็บไว้ทำไมล่ะ
เอาเสมอ
จะต้อง play safe ไว้ก่อน
เหมืออยู่แล้ว
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินเนี่ยใส่คอ
เสมออยู่ดี ตัวมันไกลกันเหลือเกิน
เฮ้ยร้ายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นรองแล้วเนี่ย
ใช่ดิ
โอ้ กลัวอะไรวะล่ะ
เป็นรองอยู่นะ
กลัวอะไรมันล่ะ
ก็ได้วะ
ไอ้ลูกคาดเหรอ กดอยู่
กดอยู่ไงกดอยู่ไปกระโดดก็จะลุกเหมือนกัน
กดอยู่ กลัวอะไรมันแต่หมาพันนี้เดินยังไงก็ได้
เสียงดังเลย เงียบไปแล้วเสียงดังขึ้นมาเลยนะ
เดี๋ยวนิกไปหงายเบี้ยดิแล้วเดี๋ยวเอามาให้เข้าเรือกินไป
ฮะ
ไปหงายเบี้ยแล้วก็เอามาให้เข้าเรือกินไป
เอาเอา
โอ้ย
อุ้ยเอามันไม่ลง